สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่ารู้ทันแจกเงินดิจิตอลสวสมชายจับไตส่อแววทำไม่ได้หวังยืมมือสภากับศาลคว่ำพรบกู้เงิน เนื้อหาใจความนะครับ นายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ขึ้นต้นเนี่ยสมชายบอกว่ารู้ทันแจกเงินดิจิตัลเพื่อใคร หวังยืมมือสภาศาลคว่ำ คืออย่างนี้นะครับเอกสารประกอบนโยบายที่พรรคเพื่อไทยยื่นแล้วก็ชี้แจงกับกกต.ว่าที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิตัล มูลค่า 560,000 ล้านบาทเนี่ยจะใช้การบริหารงานงบประมาณปกติและการบริหารระบบภาษี คือ 1. ประมาณการรายได้ปี 2567 ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 260,000 ล้านบาท 2. ภาษีที่จะเก็บได้เพิ่มขึ้นจำนวน 100,000 ล้าน 3. การบริหารจัดการเงินกู้จำนวน 110,000 ล้าน 4. การจัดการงบประมาณสวัสดิการที่ซ้ำซ้อนอีกจำนวน 90,000 ล้านบาท สรุปว่าที่มาของเงินเนี่ยไม่ได้เป็นการดำเนินการตามข้ออ้างทั้ง4ข้อเลยไม่มีเลย หากแต่ว่าชัดเจนมากว่าเป็นการกู้มาแจกและก็กู้มาแจกนะครับ การจะออกพรบเงินกู้ 600,000 ล้านบาทดังกล่าวซึ่งไม่ตรงกับรายงานที่เคยแจ้งเอาไว้เป็นหลักฐานต่อกกต.เนี่ย เป็นเรื่องที่กกต.คงจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนนะครับว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรบ้างทั้งที่มาของเงินที่ไม่เป็นไปตามที่แจ้งเอาไว้กับกกต.หรือว่าจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้หรือไม่ การเลือกวิธีการจะตราเป็นกฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินตามมาตรา 53 ของกฎหมายวินัยการเงินการคลังก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 140 เนี่ยนะครับอาจจะทำได้ครับ แต่ก็หาใช่ว่ากฎหมายมาตรา 53 นี่จะอนุญาตให้ทำได้ในทุกกรณีนะครับเพราะมีเงื่อนไขกำกับเอาไว้ชัดเจนโดยให้ทำได้ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขสำคัญ 4 ข้อด้วยกัน 1. เร่งด่วน 2. ต่อเนื่อง 3. เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ 4. ไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน สรุปแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าเงื่อนไขอะไรเลยทั้งเรื่องความเร่งด่วนก็ไม่ใช่เรื่องความต่อเนื่องก็ไม่ใช่เพราะการจ่ายเงินออกไปครั้งเดียว 500,000 ล้านบาทเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนะครับ มีที่ต่อเนื่องคือต้องใช้หนี้พร้อมกับดอกเบี้ยนั่นแหละครับหรือถ้าเกิดจะอ้างว่าเพื่อแก้วิกฤตของประเทศเนี่ยข้อเท็จจริงมันก็ไม่ได้มีวิกฤตอะไรร้ายแรงเช่นมีสงครามก็ไม่มีโรคระบาดโควิดก็ไม่มีวิกฤตต้มยำกุ้งมันก็ไม่มีเหมือนกับอดีตไม่มีนะครับ ส่วนข้ออ้างที่บอกว่าไม่อาจจะตั้งพรบงบประมาณได้ทันเนี่ย ข้อนี้ ยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 วงเงินทั้งหมดคือ 3,480,000 ล้านบาทเนี่ยยังไม่ได้ผ่านเข้าสภาเลยนะครับ และจะอ้างว่าตั้งงบประมาณไม่ทันได้ยังไงล่ะครับ เว้นแต่ว่าจะตั้งไม่ได้ ผิดในหลักสำคัญคือบริหารจัดการตัดลดงบประมาณไม่ได้และไม่อาจเพิ่มโครงการเข้าไปรวมในพรบงบประมาณ 2567 ได้ เพราะว่าจะเพิ่มงบประมาณปี 67 มากขึ้นสูงกว่า 4 ล้านล้านบาทด้วยเหตุนี้แหละครับในเมื่อจะดันทุรังทำต่อเนี่ยถึงต้องแตกออกเป็นพรบงบประมาณ 3,480,000 ล้านบาทและก็พรบเงินกู้อีก 600,000 ล้านบาท ลึกๆแล้วเนี่ยคงจะมีการคาดหวังนะครับที่จะอาศัยให้คณะกรรมการกฤษฎีกาหรือไม่ก็รัฐสภาหรือไม่ก็สสหรือไม่ก็สวหรือไม่ก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วยโต้แย้งและก็ล้มนโยบายแจกเงินดิจิตอลนี้ไป ด้วยการคว่ำร่างพรบเงินกู้นี้แทนเหตุเพราะนโยบายที่เคยหาเสียงแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้จริงแล้วก็มังครับ เลิกดันทุรังเถอะครับ